สวัสดีครับ กลับมาเรียนรู้เทคนิคการเขียนโปรแกรมด้วยภาษา Python ไปด้วยกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ สำหรับเนื้อหาในวันนี้ผมจะสอนถึงเทคนิคในการใช้ตัว debugger โดยเฉพาะการทำ conditional breakpoint เพื่อที่จะทำให้เราสามารถหยุดการทำงานแล้วก็step ดูการทำงานของโค้ดได้อย่างมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น อันนี้ผมใช้ตัว Visual Studio Code นะอันนี้ผมมีโปรแกรมภาษา Python ง่ายๆ ก็คือเป็นตัวเป่ายิงฉุบ โดยที่เดี๋ยวผมรันให้ดูก่อนแบบที่ไม่มี debug นะฮะ ก็โค้ดอันนี้ผมคลิกขวาแล้วก็ run Python in terminal เนี่ย ตรงนี้ก็เหมือนกับว่าข้างในผมมีโปรแกรมที่จะสุ่มเหมือนกับว่าผู้เล่น สอง คนเนี่ยเรียกว่า shape หนึ่ง shape สอง แล้วก็เปรียบเทียบว่าถ้า shape หนึ่งเท่ากับ shape สองเนี่ย อย่างเช่นในรอบแรกเนี่ย คนออกกรรไกรกับกระดาษเนี่ย อันนี้เป็นการสุ่มมาทั้งสิ้นนะครับ เป็นแบบนี้ ส่วนรอบที่ สอง ออก paper กับ rock เนี่ย ก็คือ paper ชนะ ถ้าชนะก็คือเป็นมากกว่า ส่วนถ้าออกเท่ากัน อันนี้เท่ากับถ้าอย่างเช่นราวที่ ห้า เนี่ย rock น้อยกว่า paper ก็คือตัวก้อนหินแพ้กระดาษนะ สมมุติว่าผมต้องการที่จะเรียนรู้การทำงานของตัวนี้มากยิ่งขึ้นนะครับ ผมสามารถที่จะทำตัว debug นะฮะ แบบที่ หนึ่ง ก็คือการใช้ debugger ใน Visual Studio Code นะครับ เราก็มาที่ตรง gutter ตรงนี้ครับ area ที่อยู่หน้าตัวหมายเลขบรรทัดเนี่ย คลิกไปอย่างเช่น คลิกปุ๊บมันจะเป็นจุดสีแดง เราเรียกว่า break point ถ้าเราสั่ง debug นะครับ พอโปรแกรมรันมาถึงบรรทัดที่ สิบสี่ มันก็จะเหมือนกับว่าหยุดให้เราสามารถ step เข้าไปดูการทำงานทีละบรรทัดได้ดูนะครับ ถ้าผมทำแบบนี้ แล้ววิธีการใช้ตัว debug ก็มาคลิกที่ตรงนี้นะครับ จะกด Ctrl Shift D ก็ได้ อันนี้ผมรันบน Windows สิบ นะครับคลิกไป แล้วก็ถ้าโปรแกรมเราเล็กๆ ง่ายๆนะครับ ไม่ต้องไปเสียเวลาสร้างตัว launch JSON นะครับ คลิกตัวนี้ได้เลย run and debug แล้วให้เราเลือกตัวแรกเป็น Python ไฟล์ของเราแบบนี้ตรงนี้มันก็จะรันเห็นไหมครับ พอมันรันโปรแกรมมาถึงบรรทัดนี้นะครับ มันก็จะหยุดการทำงาน ก็คือเหมือนกับหยุดแป๊บหนึ่งเพื่อให้เราสามารถ step เข้าไปได้ อย่างเช่น ถ้าผมอยากจะดูแล้วบรรทัดถัดไปคืออะไร ก็จะเรียกว่าเป็นการ step into จะกดฟังก์ชัน key เอฟ สิบเอ็ด ก็ได้ อย่างเช่นกดนี้ทีหนึ่งเห็นไหมครับ มันก็ทำงานบรรทัดที่ สิบห้า แล้วด้านข้างก็จะมีการโชว์ตัวแปร อย่างเช่น shape หนึ่งเนี่ยที่มาจากการ random ตรงนี้เนี่ยใน for loop เนี่ยก็จะบอกว่าเป็นกรรไกรกับก้อนหินแบบนี้ แล้วก็มาดูว่ากรรไกรกับก้อนหินเนี่ยเข้าเงื่อนไขอันนี้หรือเปล่า ก็คือตรงบรรทัดที่ สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า จะเป็นการเช็คว่าออกแบบไหนถึงจะชนะ อันนี้ shape หนึ่งเป็น scissor shape สองเป็น rock แสดงว่า shape หนึ่งเนี่ยแพ้ shape สอง แบบนี้งั้นเราก็เลือกมาเราก็จะเห็นการทำงานเห็นไหมครับ มันก็จะมารันที่ else ตรงนี้ ผลลัพธ์ตัวนี้ เป็นตัวบอกว่าตัวนี้นะครับ result ก็บอกว่า scissors นะครับน้อยกว่าตัว rock แล้วก็ผมให้คะแนนเท่ากับลบหนึ่งแล้วก็ฟังก์ชันนี้ก็จะส่งค่าคะแนนก็คือถ้า shape หนึ่งแพ้ shape สองก็คือได้ลบหนึ่งถ้าเสมอกันได้ศูนย์ถ้า shape หนึ่งชนะ shape สองได้หนึ่งแบบนี้อ่านะครับพอเสร็จปุ๊บมันก็จะกลับมาที่บรรทัดที่เรียกมันเราก็ step นี้ดูได้เรื่อยๆนะแล้วตัวพวกนี้ก็จะมีการพิมพ์เห็นไหมครับ scissor น้อยกว่า rock ออกมาแบบนี้อ่ะอันนี้เดี๋ยวผมหยุดการทำงานของ debugger อ่ะอันนี้เป็นการ set breakpoint ปกตินะฮะคราวนี้ผมมาคลิกขวาที่ breakpoint แล้วก็ remove ทิ้งไป คราวนี้เกิดผมต้องการ set breakpoint แบบที่ขึ้นอยู่กับค่าของตัวแปรแล้วกัน อย่างเช่นผมบอกว่าจะมีการ breakpoint เมื่อตัว shape หนึ่งเท่ากับ shape สอง มาดูนะครับ เราก็มาสมมุติว่าถ้า shape หนึ่งเท่ากับ shape สองเนี่ย ผมต้องการให้ breakpoint มาอยู่ที่บรรทัด สิบสี่ นะฮะ ผมก็มาคลิกขวาตรง gutter area ตรงนี้ แล้วก็บอกว่า add ตัว conditional breakpoint แล้วผมก็พิมพ์เป็น expression ของ Python เข้าไป บอกว่า shape หนึ่งเท่ากับ shape สอง อย่าลืมนะครับ เท่ากับนี้ทั้งสองตัว แล้วในนี้นะครับ การทำ conditional breakpoint มีอยู่ สาม แบบ แบบที่เรียกว่า expression hit count แล้วก็ log message เดี๋ยวเรามาดูทีละแบบ หลักๆ ผมว่าตัว expression เนี่ยใช้เยอะสุด พอผมพิมพ์ expression อย่างนี้ได้ ผมก็กด enter ไป อ่า เดี๋ยวนะครับ อันนี้จะเป็นสัญลักษณ์เป็น expression condition นะฮะ แล้วผมก็มารันตัวนี้นะครับ อ่า แล้วก็เลือกตัวนี้ อ่า อันนี้มันก็จะรัน แต่คราวนี้มันจะมาหยุดตรงที่เห็นไหมครับ shape หนึ่งเท่ากับ shape สอง ดูตัว variable ตรงนี้เนี่ย shape หนึ่งเป็น rock shape สองก็เป็น rock เพราะฉะนั้น break point ตรงนี้จะถึงจะทำงานนะครับ ก่อนหน้านั้นเนี่ยมันมีรันรอบที่หนึ่งรอบที่สองไปแล้ว ซึ่งตัว shape หนึ่งกับ shape สองไม่เท่ากัน แต่พอเท่ากันปุ๊บมันจะหยุด เราก็สามารถ step ดูได้นะครับเนี่ยเห็นไหม step อันนี้มันก็จะโชว์ว่าเนี่ย shape หนึ่งเท่ากับ shape สองแล้วก็ result แบบนี้เป็นต้นนะครับ แล้วพอมันเสร็จอันนี้นะครับ ดูอันนี้เป็นรอบที่สามเนี่ย แล้วถ้าผมคลิกตรงนี้ continue ตัวนี้นะครับ มันจะรันไปอีกกี่รอบไม่รู้ แต่ว่าเมื่อไรก็ตามที่ shape หนึ่งเท่ากับ shape สอง ตัว break point ตรงนี้ถึงจะทำงานนะ ผมคลิกตรงนี้ ดูข้างล่างตรงนี้นะครับ มันเพิ่งพิมพ์ไปสองรอบ รันตัวนี้อ่าพอผ่านไปจบรอบที่ห้าคราวนี้ ถัดมานะครับ รอบที่หกเนี่ย shape หนึ่ง shape สองเป็น paper เท่ากันแบบนี้นะครับ รันต่อไปเนี่ย เราก็จะเห็นเนี่ยพวกนี้นะครับ มา stop ตรงนี้แบบนี้นะครับ ที่เราเรียกว่าเป็น conditional breakpoint อันนี้เป็นแบบ expression นะฮะ คราวนี้ถ้าเราจะลบมันนะครับ ก็คือหลักๆเราจะ disable ก็ได้เกิดยังอยากใช้ต่อเนี่ย แต่นี้ผมเอาง่ายๆ ผมลบทิ้งไป คราวนี้ผมมาเซตตรงบรรทัดอื่นมั่งแล้วกันบรรทัดที่ สิบห้า แล้วกัน คลิกขวาบอกว่า add conditional breakpoint อีกเหมือนกัน คราวนี้ผมบอกว่าเอาตัว hit count แล้วกันนะครับ hit count ตัวนี้เดี๋ยวผมต้องเอาบรรทัดนี้ดีกว่าในกรณีที่เราทำไปแล้วเราเกิดเปลี่ยนใจไม่ต้องการ set breakpoint บรรทัดนั้นก็กด escape นะครับตรง hit count เนี่ยเดี๋ยวผมทำบรรทัดที่ สิบหก ตรงนี้ คลิกขวา add ตัวนี้ แล้วก็ตรงนี้บอก hit count ตรง hit count ตัวนี้นะครับ ผมบอกว่าเมื่อไรก็ตามที่มี shape หนึ่งเท่ากับ shape สองถึง สาม ครั้ง เราบอก hit count สาม แบบนี้ แล้วเราก็ enter ไปนะครับ แล้วเราก็มาคลิกเนี่ย run debug ตรงนี้ Python file นะคราวนี้นะครับบรรทัดนี้ตรง debugger ที่หยุดเนี่ยหยุดเพราะว่ามันเจอตัว shape หนึ่งเท่ากับ shape สองครบ สาม ครั้งนั่นเองนะครับนี่คือความหมายของ hit count มีตรงนี้เนี่ยราวที่ สาม หนึ่ง ครั้ง ราวที่ หก แล้วก็ราวที่ แปด เห็นไหมครับเนี่ยมีตัวเท่ากับเท่ากับเท่ากับตรงเนี้ยตัวนี้ถึงจะหยุดการทำงานแบบนี้เรียกว่าการทำแบบ hit count นะฮะพอได้เสร็จแล้วก็ stop ไปคราวนี้ บรรทัดนี้แล้วกันนะครับ ตรง return เนี่ย ผมบอกว่า add conditional breakpoint เนี่ย แล้วตรงนี้บอกว่าเป็น log message ผมบอกว่า score เท่ากับอย่างนี้แล้วกัน ก็คือเดี๋ยวมันจะพิมพ์ตัว score แล้วตัวที่อยู่ในวงเล็บปีกาเนี่ย มันจะเป็นค่าของตัวแปรนะครับ แล้วผมก็ enter ไป แล้วก็ก็คือเดี๋ยวมันจะส่ง log message มาที่ debug console ตรงนี้นะครับ run เลือกตัวนี้นะสังเกตว่าตรงนี้มันจะไม่มีประเภทหยุดการทำงานของโปรแกรม เพราะอันนี้แค่ต้องการ log ตัว message เนี่ยแล้วผมก็มาที่ debug console เราก็จะเห็นว่าเนี่ยสกอร์ของแต่ละครั้งนะครับ เป็นเท่าไหร่นั่นเอง แล้วตัวนี้เลข สอง ตัวนี้หมายความว่ามันมีสกอร์ที่เป็นลบหนึ่งเนี่ยติดกัน สอง บรรทัดนะครับ มันก็จะโชว์เลข สอง ตรงนี้ แทนที่จะโชว์เป็นสกอร์ลบหนึ่งบรรทัดแรก สกอร์ลบหนึ่งบรรทัดที่สองนะฮะ เดี๋ยวผม run ให้ดูอีกสักรอบแล้วกัน ได้เห็น pattern ก็คือตรงนี้นะครับ ผม run อยู่ทั้งหมด ยี่สิบ loop ตรงนี้ เพราะฉะนั้นตรงนี้นะครับ ถ้าจริงๆแล้วเนี่ยมัน log เนี่ยมันจะต้องมี ยี่สิบ บรรทัด แต่ตรงนี้มีแค่ สิบเจ็ด บรรทัดนะครับ นับดู หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด เพราะว่ามี สาม อันที่ซ้ำกัน เพราะฉะนั้นมันก็เลยรวมกันเป็นแบบนี้ แต่เบ็ดเสร็จรวมกันได้ ยี่สิบ นะ run อีกรอบ มาดูตรงนี้ console อ่าคราวนี้ตำแหน่งไม่เหมือนกันละเมื่อกี้มี สอง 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 นี้ สอง สาม แล้วก็ สอง ตรงนี้ แบบนี้เป็นต้นงั้นถ้านับตรงนี้คราวนี้จะเหลือแค่ สิบหก บรรทัดในนี้เนี่ยนะฮะเพราะว่ามีบรรทัดที่ สิบเจ็ด นับซ้ำตรงนี้ สิบแปด สิบเก้า แล้วก็ ยี่สิบ นั่นเองนะครับเอาละครับสำหรับตัวอย่างเทคนิคการใช้ conditional breakpoint ใน Visual Studio Code ในวันนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม สวัสดีครับ